โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามา ทำทดสอบนะครับ Minecraft นะครับ กันเนาะก็วันนี้เรามาทดสอบ Minecraft นะครับ นะ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับ Minecraft Minecraft ภาพสวยนะครับมันปรับเยอะไม่ได้นะ มันแหลกโคตรเลยนะดูสิ100เฟรมแหลกมาก โอเคนะ วันนี้เราลองมา เทส เพราะภาพสวยมันแตกนะ คลิปนี้อาจจะมีแบบแตกมากเพราะว่า เนาะมันอันเนี้ยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ ลองมา สู้กับ Ender Dragon ดูนะ เดี๋ยวว่า สู้แบบอันนี้แหละนะ สู้แบบ คราฟอะไรนะ สู้ในโหมด crafter นี่แหละ คนปกติแม่งเขาอะไรนะ ใช้โหมด เอาชีวิตรอดใช่ไหมครับผมนี่แบบ โกงนิดนึงนะ เพื่อทำให้เกมมันจบไวนะครับ โอเค อยู่ไหนวะ ได้อยู่แถวนี้โอเคเจอละ โอเคแล้วเอามาทำไมเยอะ คนทิ้ง โอเคมันยุ่งยากจังเลย วางแบบนี้ใช่ไหม รู้สึกน่าจะไม่ใช่นะ โอเคช่างมันเถอะ โผล่ออกมาแล้ว โอเคมันโผล่ออกมาแล้ว โอ้เราลงไปกันเถอะ ไปกันเลย let's go เอาแล้วดาบผมหายไปไหน ไปกัน ว้าว จุด งงทำไม ไม่น่าถามว่าต้องงง โอเค มันอยู่ไหน หาไม่เจอฮะ ว้าวผมเจอมันแล้ว เจอรังมันแล้ว เจอรังมันแล้วฮะ ว้าวจบแล้ว ที่จริงวิธีฝึก Minecraft ก็มีอยู่นะ <coughs> มานี่ ตายซะมึง โอเค แล้วก็ เดี๋ยวมันก็ตายนะครับผม ลืม ก่อน Q แล้วเราจะเขียนทับ E ทำไมวะ โอ้ เนี่ย จบแล้ว ตายหมดแล้ว เนี่ย ตายหมดแล้ว เชื่อ เราก็แบบ จบเกมแล้วนะ คือแป๊บเดียวเองอะ แป๊บเดียวจบเกมอะ หมดแล้ว มันคือวิถีของผมเนี่ย ดูสิ ดูมันสิ ว้าว โอเค ขึ้น insert พอ จบเกมภายใน 5 นาที นานมาก โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ฝันดีครับทุกคน ฝันดี